สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมารีวิวไอเนี้ย ผมทำห่อหมกห่อหมกใส่เห็ดโคนแล้วก็ใส่แป้ง ใส่แป้งมันนิดนึงแล้วก็ใส่ ดอกกับใบอ่อนตดหมูตดหมาแล้วก็ใส่ปลาทู ใส่พริกแกงพริกแกงใต้ครับผมมันจะมีขมิ้นอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวหาที่คีบก่อนแป๊บหนึ่งครับผม อันนี้ผมย่างเสร็จไปแล้วสองห่อนะครับผมสอง จะแกะให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่ง บ้องเอาอันนี้ไปเก็บที่อื่น อันนี้ไปไว้นู่น แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับผม ไปเอานู่นให้พ่อดีแต่พอที่พ่อทำเสร็จอะเมื่อกี้ที่คลิปเมื่อกี้นี่มัน หายไปเลย ดูคลิปไปพอดีส่องไปพอดี ผมจะทำการทำการดอก จะแกะนะครับผม ไอ้นี่ห่อหมกครับไม่ใช่ครับไอ้ ใบตอง ผมย่าง ย่างใส่เห็ดเห็ดโคนครับ แล้วก็ใส่พริกแกง พริกแกงก็มีพวกข้าวคั่วไอ้ไม่ข้าวคั่วดอก มีพริกแกงใต้ครับผมมีเคยมีมีพวกมีพวกขมิ้นครับผม มันจะขาดไปแล้วครับผม รู้สึกว่ามันจะขาดไปแล้วไม่รู้ด้านไหนเป็นด้านไหน ร้อนทั้งสองฝั่งนะครับร้อนทุกฝั่งเลยครับผมสุกมันนะครับ ผมใส่ทั้งดอกทั้งขามันเลยครับผม ใครไม่ชอบกิน กินขาเห็ดนะครับผมอันนี้นะครับผม ผมชอบกินนะครับ คนที่ซื้อเห็ดนะครับผมถ้าไม่เอาขานะครับเอาไม้มาขายผมนะครับผมผมเอา ผมชอบกินขามันครับผมหัวมันกินได้นิดเดียวครับ รู้สึกว่ามันจะไหม้เกินครับผมผมดูแลไม่ทันครับ ต้องใส่แป้งข้าวเจ้าครับอันนี้แป้งข้าวเจ้ามันน้อยครับผมก็เลยใส่แป้งข้าวเหนียวไปมันก็เลยเอาจะหนืบหนืบนิดนึง หายไปไหนหมดวะ ชิบหายละ เนี่ยวะไปไหนหมดวะ หืมเดี๋ยวบอกว่าแห้งหมดแล้วนะ
แห้งหมดแล้วแฟบ
เอามันได้แค่นี้นะ
เอาขึ้นมาโชว์ขึ้นมาโชว์
มันจะไหม้นิดหนึ่งครับแต่ว่าหมูหมูนี่ไอ้ที่ว่ามันดำๆนี่คือว่ามันเป็นดอกของต้นหมูต้นหมานะครับมันจะมีต้นหมูต้นหมาอยู่ด้วยเรา เราจะไม่ใช่ต้นหมูต้นหมาที่ว่าผมเอาไปลองลองตรงไอ้หมูกำลังตดหมากำลังตดแล้วก็ใส่ขวดมาแล้วก็มาผสมคลุกๆกันไม่ใช่นะครับผมมันเป็นสมุนไพรอย่างที่ว่ามันเป็นเถาเลื้อยขึ้นไป มันใช้ทั้งดอกหน้านี้มันออกดอกเลยครับผมจริงต้องเป็นแป้งข้าวเจ้าครับไอ้นี้มันเป็นแป้งข้าวเหนียวมันก็เลยจะออกหนึบๆแต่ว่าอร่อยมากครับ ผมลองชิมแล้วเมื่อกี้เนี่ย อืม อร่อยพอๆกับส้มตำเลยครับส้มตำเห็ดโคนนะครับผม เจอกัน อื้อหือ หอมมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำใหม่ครับพรุ่งพรุ่งนี้ผมจะทำเอา เอาปลาแบบสดๆเลยอันนี้มันเป็นปลาปลาทูนึ่งปลาทูสดพร้อมลูกชิ้นหมูทอดมันสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์ครับจะทำคลิปอร่อยๆให้ดูอีกครับผม สวัสดีครับ